โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับฝาสูบ 2 รุ่นนี้นั่นก็คือเทน่าและบีดนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดของฝา 2 รุ่นนี้ว่าทำไมมันถึง ต่างกันเนี่ยหมายถึงลักษณะของเบ้าฝานะครับ นอกจาก ที่นอกเหนือจากเสื้อน้ำเสื้อลมแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความต่างของฝาสูบนั่นก็คือ ฝาที่เป็น เบ้าฝาที่มีความต่างกันนะครับ มันมีความต่างกันที่เบ้าฝาด้วยนะครับ ต่างกันก็ อย่างนี้นะครับ เหมือนอย่างนี้เลย ซ้ายจะเป็นของเทน่าขวาจะเป็นของบีดนะครับ ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าฝาสูบของเทน่าเนี่ย คือมันจะมี ลักษณะแบบนี้ เกือบจะทั้งหมดทุกรุ่นเลยนะก็ทุกรุ่นเลยของที่เป็นตระกูลโนวาจะมีผิดแปลกไปรุ่นหนึ่งนั่นก็คือของสมายหรือของเทน่านิว บางตัวหรือตัวสุดท้ายนี่แหละผมไม่แน่ใจนะครับแต่ของสมายเนี่ยฝาสูบจะเป็น อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือแบบของบีดเลยนะครับฝาจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นลักษณะของบีดคล้ายๆของบีดเลยนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วตระกูลโนวาฝาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านซ้ายนะครับคือลักษณะหลุมกว้าง ลักษณะจะเป็นหลุมกว้างแบบนี้นะครับไม่มี taper หรือ มีองศาตัดขอบด้านข้างแบบของบีดแบบนี้นะครับ บีดเนี่ยจะเป็นขอบข้างเนี่ยจะถูกบีบหรือ อาจจะถูกกด ให้ใกล้หัวลูกสูบมาก มากที่สุดนะครับเกือบเรียกว่าเกือบจะแนบเลยก็ว่าได้แนบชิดเลยก็ว่าได้นะครับ ฝาลักษณะ2รุ่นนี้นะครับ ให้ความ รู้สึกต่างกัน ให้ผลลัพธ์ต่างกันนะครับ โดย พื้นฐานเลยเนี่ยฝาบีดเนี่ย คือบีดเนี่ยมันเป็นรถสปอร์ตนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ฝาสูบแบบนี้ก็คือง่ายๆเลย ฝาแบบบีดเนี่ยจะให้กำลังอัดที่เยอะ ส่วนของโนวาหรือตระกูลโนวาเทน่าเนี่ยมันจะให้กำลังอัดที่ไม่สูง หรือไม่มากเท่าของบีดหรือฝาสไตล์แบบของบีดนะครับ ก็เท่าที่ผมเห็นหรือทุกคนเห็นเนี่ยฝาแบบบีดเนี่ยจะมีอยู่ในทุกรุ่นเลยที่เป็นรถสปอร์ตนะครับ รถที่เป็นรถสปอร์ตเนี่ยอย่างบีด LS NSR หรือค่ายอื่นคาวาซากิก็อย่างเช่น KR Victor Sir เนี่ยฝาสูบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Yamaha ทัช BR TZR TZM อะไรประมาณนี้คือฝาจะเป็นลักษณะแบบของบีดทั้งหมดก็คือลักษณะของรถสปอร์ต เลย คือจะมีฝาลักษณะแบบนี้เลยนะครับส่วนเทน่าเนี่ย หรือรุ่นอื่นๆค่ายอื่นๆที่เป็นรถทรงกระเทยหรือรถทรงแม่บ้านเนี่ยฝาสูบจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือลักษณะจะคล้ายๆกับของเทน่าทั้งหมดก็คือจะเป็นหลุมกว้างแบบนี้นะครับ และที่ต่างกันอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับฝาสูบที่เป็นลักษณะของบีดเนี่ยส่วนมากแล้วจะอยู่ในรถที่เป็นรถสไตล์สปอร์ตทั้งหมดส่วนฝาสไตล์แบบของเทน่าคือหลุมกว้างเนี่ยก็จะเป็นฝาสูบที่อยู่ ในรถแม่บ้านหรือรถกระเทยทั้งหมดนะครับ ทำไมมันถึง ทำฝาไม่เหมือนกันทำไมไม่ทำฝาแบบโนวาทั้งหมดหรือทำไมไม่ทำฝาแบบ บีดทั้งหมดนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ บีดเนี่ยอย่างที่บอกครับมันเกิดมาเป็นรถสปอร์ต ส่วนเทน่า มันเกิดมาเพื่อเป็นรถจ่ายตลาดหรือรถแม่บ้านกึ่งสปอร์ตประมาณนี้นะครับ ลักษณะของเทน่าเนี่ยหรือฝาที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็อย่างที่บอกมันจะอยู่ในรถแม่บ้านหรือรถกระเทยนะครับ ทำไมถึงทำฝาแบบนี้ก็เพราะว่า ฝาแบบนี้เนี่ยมันให้ กำลังอัดที่ไม่มาก ก็จริงแต่ เรื่องของความร้อนเนี่ยมันไม่มีความร้อนสะสมนะครับ อันนี้คือพูดจากที่ผมใช้งานนะครับจากที่ผมใช้งานมาทุกรูปแบบแล้วนะครับ ฝาเนี่ยผมทำมาทั้งหมดหลายรูปแบบนะครับทั้งตื้นกว้าง หลุมลึกหลุมเล็กหลุมบางหลุมหนาคือผมทำมาหมดแล้วนะครับ ฝาแบบเทน่าเนี่ยหรือรถกระเทยหรือรถจ่ายตลาดเนี่ย ในหลายๆรุ่นเนี่ย มันให้การมันให้ข้อดีในเรื่องของการกระจายความร้อนนะครับคือความร้อนมันจะไม่สูงมากนะครับ ความร้อนไม่สูงใช้งานได้ทนไม้ทนมือมากกว่านะครับ ไม่ต้องดูแลมากมายนะครับ ด้วยความที่ กำลังอัดไม่มากเกินไปนะครับ การกระจายความร้อนทั่วถึงหัวลูกสูบ นะครับ ทั่วถึงฝาสูบกว่านะครับ กระจายความร้อนได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเสื้อน้ำหรือระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ก็เป็นเสื้อลมซะส่วนใหญ่ นะครับ แต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกครับ มันกระจาย มันให้กำลังอัดที่ไม่เยอะ มันให้พละกำลังที่ไม่มาก เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็เลยถูกออกแบบมาให้เป็นฝาสูบลักษณะแบบนี้ ด้วยข้อดีของมันคือดูแลรักษาง่ายกว่า นะครับ ความร้อนไม่เกิด เครื่องไม่ฮีท นะครับ ลูกสูบไม่ละลาย หัวเทียนไม่ละลายนะครับ คือข้อดีคือเครื่องมันเย็นกว่านะครับ แต่กำลังอัดก็ไม่สูง นะครับ ไม่สูงเท่ากับของบีดหรือฝาสูบสไตล์รถสปอร์ตแบบบีด หรือรุ่นอื่นๆที่เป็นลักษณะฝาสูบแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ คือฝาสูบของบีดเนี่ยหรือรถสปอร์ตทุกรุ่นที่เป็น2จังหวะเนี่ยฝาจะเป็นลักษณะแบบนี้ เกือบทุกรุ่นหรือทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันให้กำลังอัด ที่เยอะ มากนะครับ ให้กำลังอัดที่เยอะมาก ให้พละกำลังที่ดีกว่านะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ความร้อนเนี่ยสูงมาก ทำไมถึงสูงมาก เพราะว่าฝาสูบลักษณะแบบนี้เนี่ยมันบีบค่อนข้างบีบหัวลูกสูบมากนะครับ แล้วเรื่องของการกระจายความร้อนเนี่ยมันจะทำได้ไม่ดีเท่าของ เทน่านะครับ คือหรือฝาสูบสไตล์แบบเทน่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความร้อนเนี่ยมันจะสูงแล้วก็สะสมเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเสื้อน้ำ ทั้งหมด ในรถสปอร์ตนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ110ก็แค่110ซีซีแต่ทำไมต้องเป็นเสื้อน้ำนะครับ เป็นเสื้อลมก็ได้ ลูกก็แค่เล็กนิดเดียว มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คือหลักๆเลยเนี่ยฝาเนี่ยสำคัญมาก การบีบอัดฝาเนี่ยมันทำให้ความร้อนสูง นะครับ มันจะทำให้เกิดความร้อนสูง หรือถ้า พูดง่ายๆ ถ้าเปรียบอีกเทียบอีกอย่างคืออย่างเช่นรถยนต์เนี่ย ถ้ารถยนต์คันไหนที่ปาดฝามาแล้วเนี่ย รถคันนั้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ จะมีปัญหาในเรื่องความร้อนบ่อยมาก นะครับ อันนี้คือ ถ้าพูดถึงมอไซค์เนี่ย คือสูบเดียวเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะครับ เราจะไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ถ้าพูดถึง4สูบหรือ รถยนต์ที่ถูกปาดฝามาแล้วเนี่ยกำลังอาจจะสูงมาก แล้วก็ความร้อนจะเกิดขึ้น ค่อนข้างง่ายนะครับ ประมาณนั้น ในของสูบเดียวในรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย อาจจะสังเกตไม่ค่อยได้แต่ที่เรารับรู้ได้เลยก็คือเสื้อน้ำกับเสื้อลมนะครับ เสื้อน้ำกับเสื้อลมแน่นอนความร้อนมันสูงมากแต่ข้อดีคือมันได้กำลังอัดที่เยอะกว่า นะครับได้กำลังอัดเยอะ พละกำลังก็เยอะนะครับ ประมาณนั้น แต่ข้อเสียก็อย่างที่ผมบอกคือความร้อนมันจะค่อนข้างสูงมากๆนะครับ คือถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ย ลองเอาฝาไป ทำดูก็ได้คือถ้าใครขี่รถที่เป็นเสื้อลมอยู่อย่างเทน่าบีเทน่า JR หรือ ลีโอหรืออะไรพวกเนี้ยหรือเมดหรืออะไรพวกเนี้ยที่เป็นเสื้อลมฝาลมเนี่ยลองเอาฝาไปทำแบบนี้ดูก็ได้ครับไปทำให้มันตีบลง แล้วเป็นหลุม ตรงกลางแบบของบีดอย่างเงี้ยนะครับแล้วให้ลองสังเกตดู หรือถ้าสังเกต ไม่ได้จริงๆเนี่ยไปซื้อเกจวัดมาใส่คือเกจวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยวัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับมาใส่ดูแล้วลองขี่ดูจับหรือสังเกต อุณหภูมิ ก่อนและหลังทำไว้ท่านจะเห็นทันทีว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับ อันนี้คือผมพูดจาก การทดลองหรือการใช้งานมาแล้วทั้งหมดนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันประมาณนี้ นะครับ และนี่คือทั้งหมดของฝาสูบเทน่าและฝาสูบบีดนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อก็อย่าลืมรับชมและติดตาม ก่อนจบคลิปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ขอบคุณครับ